สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและวันนี้นะคะก็อยู่ในช่อง mayryC อีกแล้ว และเกมนี้คือเกมแต่งตัวให้ประทับใจหรือ Dress Impress นั่นเองเย้ เห็นไหมล่ะแขกรับเชิญคนแร
เย้
<laughs> เปิดตัวแล้วเชิญแขกรับเชิญคนแรก
ก เออ
และแขกรับเชิญคนที่สองก็คือเมจิอฮอลิกสุดสวยนั่นเอง
เมลี่เมจิพลอยพลอยเนี่ยคือเคยอยู่ในวงไอดอลเดียวกันนะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปขึ้นวิดีโอให้ดูเลยนี่นั่นก็คือวง อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะคะทุกคนเคยแบบเต้นมาด้วยกันเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวอาจจะทำคลิปรวมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแอบ spoil วันนี้ฉันจะเอาที่หนึ่งให้ได้ฉันเชื่อฉันจะไม่แพ้เมจิจะไม่แพ้แตงกวาเมจิไหนเธออยู่ตรงไหนแตงกวาอยู่ตรงไหนมาเน่อย่าลืมบทลงโทษที่เราได้ดีลกันไว้นะจ๊ะ
ฉันเหรอ คิวเลย
ถ้าเมรี่ไม่ได้ห้าดาวนะคะเมรี่จะทาหน้าดำค่ะ
เอางี้เมจิกูขอไปทานหน้ามึงก่อนที่แถวบ้านมึง <laughs>
มึงไม่รู้หรอกกูอยู่ไหนอ่ะมึงก็ตามมาสิ
ว้าย แตงกวาแตงกวามานี่เมจิเพิ่งเล่นได้วันเดียวมี วี ไอ พี
แรงมากนะคะทำไม
โอ้โห
ฉันเล่นไปเกมเดียวฉันเติมเลย
พวกเธอ
นี่
จ้ะ Top Model
ฟังนะ Top Model เป็นธีมที่ครอบคลุมมากซึ่งฉันจะให้แตงกวาระบุเลยว่าฉันจะเป็นโมเดลคนไหนเมจิจะเป็นโมเดลคนไหน
โอ้โหฉันไม่รู้จักใครเลย
ได้
เอางี้ในเมื่อแตงกวาไม่ทราบแต่ฉันจะระบุให้เธอแต่งเป็นคนคนนั้นกันโอเคปะ
ได้
ฉันจะแต่งเป็นแพนเค้กเขมนิจส่วนเมจิฉันจะให้เป็นพี่ลูกเกดอ่ะส่วน
โอ้
แบบนะ
แตงกวาฉันจะให้เป็นหนูรัตไป
<laughs> หนูรันมิสแกนเลยน
ได้จ้ะมาเลยค่ะ
หนูรัต
ะ
โอ้เขาเป็นมิสแกรนด์นะคะ
มิสแกนนะคะ ใช่ค่ะเขาคือ
ขอเชิญ
top model นี่ลงไปห้องข้างล่างดีกว่า
ตลกนะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
กรงของลาน่าข้างล่างหายไปไหนก็ไม่รู้อะตอนแรกที่มันมีสองกรงอะคนดูถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะเพราะว่าไม่รู้จริงๆอะหายไปไหนวะหายไปหมดเลยอะแตงกวา
หรือลาน่าแหกคุก
เออว่ะ
แหกกรงอ่ะ
ไม่แน่นะ
หนีไปแล้วหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว
ลาน่านี่คือใคร
ก็คือ
อ๋อนางเพิ่งมาเล่นนางไม่รู้จักลาน่า
เดี๋ยวเธอก็จะได้รู้ความลับดำมืดของเกมนี้เฮ้ยอะคนนี้เลย
โอ้โหชีเลิศว่ะ
เฉยๆอ่ะ
เลยเลย
รอสำหรับฉันนางเลิศนะแต่ว่าไม่ให้คะแนนให้แค่สองก็พอมาค่ะคนถัดไป
เว้ยวันนี้ น่ารักอยู
เก่ง
คน่นี้ดูโมเดลอยู่นะแกเพราะว่าอะไรรู้ไหมถุงเท้าของนางก็คือเก๋อยู่
โอ้
สวยมากดูความฉ่ำดิ
ฉันให้สองดาว
ฉันก็ให้สองจ้ะ
โอ้โหคนนี้ขาวเรืองแสงไปเลยอะ
คนนี้เหมือน อืมเหมือนเดินสยามอ่ะ
เดินสยามเกินแม่นาง
Feeling วาย ทู เค วาย ทู ใจ
แต่สวยนะฉันชอบปอยผมนางปอยหวานอะ
ฉันชอบหูฟังค่ะแบบ วาย ทู เค มากไม่เหมือนแฟชั่นโมเดลเลยอะ
อะคนนี้ล่ะ
เอ้าทำไมเขาแต่งคล้ายๆกับคนเมื่อกี้เลยอะสีขาวด้วย
ฉันว่าคนนี้นางน่าจะเริ่มเล่นไม่ก็ขี้เกียจที่จะเปลี่ยน
หนาวเกินคุณนะแฟชั่น winter แบบ top model เดินรันเวย์ winter
เป็นเออเป็นแบบ
โอ้ย
season winter
ใช่ค่ะ
ฉันก็ใส่เสื้อกันหนาวเหมือนกันนะจ๊ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งด่าจ้ะ
อุ๊ยอยากเห็นเลยอ่ะ
ว้าย
อุ๊ยคนนี้แซ่บมาก
โอ้ยคนนี้สวยมาก
แรงมากให้ค่ะฉันให้
โอ้ยสวยอะฉันให้นะฉันให้สาม
ไม่
อุ้ยดูท่า
ให้สี่เลย
เลย
โพส
คนนี้ดูเป็นแบบว่าไอ้นี่เคที่เพอร์รี่อัลบั้มรอมากเลยอะโลรออะ
วิ
อุ้ย
นี่นะคะ
แล้วมาพอดี
พี่หนูรัตมาแล้วค่ะดูทรงผม
อุ้ย เป็นหนูรัด
อันนี้ตอนไปประกวดมิสแกรนด์ค่ะ
แซ่บมาก
มึงเหมือนตอนหนูรัดไอเนี่ยตีกระบังลมข้างบนตอนที่นางแต่งลิเกอะ
พี่หนูรัต ใช่ นางชอบทำทรงนี้ก็เธอให้ฉันเป็นหนูรัต
อุ้ยฉันลืม ฉันให้เธอสี่ดาว <laughs> ฉันกดห้าดาวไม่ทัน
แรงมากนะคะอันนี้แกนจีนค่ะ
<laughs> มาแล้วค่ะนี่แหละค่ะแพนเค้กเขม
โห
โอ้โหโอ้โ
นิจจามิกา
เหมือนนะแก
ห
ว่าไป
เอาไปเลยอะค่ะห้า
เอาไปห้าดาว
แพนเค้กค่ะ
ดาวอุ้ย
นี
นี่เป็นไง
มีมง่ด้วยอ่ะ
มีโพสท่าด้วย
เป็นไงคะนี่ค่ะแพนเค้กเคยทำท่านี้นะคะแอะ
ฉันชอบถุงมืออ่ะ เมื่อกี้คือสะดุดผ้าเหรอแพนเค้กสะดุดผ้า
สะดุดค่ะ
อ๋อโอ
สะดุด
แกคนนี้
เค
มาแล้วค่ะ
สวยเลิศ
เมจิปะแนะนำเลยภาษาญี่ปุ่น
โอ้
อันนี้เด้อจ้าแต่งตัวเป็นลูกเกดเมทินีเด้อ
ฮะ
สวยปะจ้าสวยสวยแสบๆเวอร์ดูสิดูสิ
อุ้ยฉันลืมให้ดาวเมจิแรงมาก
ตายแล้ว เขา
เฮ้ยทำไมทำงี้ได้ไงเอ่ย
กูเข่ามาก
อองพงไง
เฮ้ยมาค่ะเป็นไงคะ
เฮ้ยทำไมไม่อยู่ใน list อ่ะ
ดิฉันเกือบได้แล้วนะคะจะบอกให้ถ้าฉันได้ที่หนึ่งวันนี้ฉันจะไม่หน้าขาวนะคะ โอ้โห
นี่
เมจิตีมอะไรอะมาสควาเลต
โอ้โห Google แป๊บนึงจ้า
เอางี้เมจิไม่ต้อง Google ไม่ต้อง Google ไอ้แตงกวาให้แตงกวาให้แตงกวา
อ่ะ
อ่าถ้าจะให้แตงกวาเดานะคะธีมนี้มันก็คือ M Square ก็คือเราแต่งตัวให้เหมือนตัว M และสี่เหลี่ยมมากที่สุดเชื่อกว่า
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไปเมจิแล้วมึงต้องทำด้วยนะ
อ่ะ ไปค่ะ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวอวดน้องๆก่อนน้องๆดูนี่นะพี่เมย์ไปเติมโค้ดมานะแล้วลองใส่เสื้อตัวนี้เออว่าลืมไปเลยลองใส่เสื้อตัวนี้ไปด้วยดีกว่าเผื่อน้องๆจะแบบชอบดูดิแล้วมันเปลี่ยนสีอย่างนี้ได้ด้วยนะนี่ อย่างสวยเห็นปะทุกคนก็ถ้าใครอยากได้โค้ดเดี๋ยวพี่เมย์จะคอมเมนต์เป็น top comment ไว้นะประตูนี้ก็คือประตูอะไรออกไปได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยข้างล่าง
โอ้เจอลาน่าเหรอ
ข้างล่างมันมีห้องลับอะแตงกวาไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรมันคือห้องอะไรทุกคนมีใครรู้บ้างบอกด้วยนะคอมเมนต์บอกกันมาเลยนะ
สิ อืมเฮ้ยมาแล้ว
ทำไมอ่ะ ท่าไหนวะที่มันแหงนหน้าขึ้นอ่ะ
โอ้โหคนนี้สวย
เฮ้ยอันนี้สวยมาก
โอ้โหตั้งใจแต่งมากให้ฉันให้ฉันชอบ
โอ้สวยอ่ะ
ฉันชอบฉันชอบ
แต่เขาไม่โพสต์เลยอ่ะเขายืนนิ่งหักคะแนนอีก
เออหักคะแนนเหลือสองดาวจบ
หนึ่งดาว มั่นใจว่าตัวเองแต่งสวยแล้วไม่โพสต์อ่ะมันไม่ได้ปะ
อ้าวโพสช้าไป
นี่ไปจิบชาจริงๆคนนี้อ๋อดูปากค่ะอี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 นะคะชื่อของนาง
เออ
คนนี้ก็ดูน่ารักดีนะดูไปจิบชาจริง
นี่ หนึ่งทีเออ ไปค่ะ
ว้ายสวยมาก
โอ้ยโอ้ ยสวยมาก
ไหนไหนตัวเอ็ม
ฉัน
เลิศอ่ะ
ตัวเอ็มอยู่ที่หน้าอกแล้วก็ทรงผมนะคะมีความโค้ง
แล้วตัวเอ็มอยู่ที่หัวใจิด้วยเธอเห็นไหม
เล ศ
ใช่ค่ะฉันตั้งใจให้เป็นตัวเอ็ม
ว้ายน่ารักมากเอาไปเลยห้าดาวค่ะ
ไปจิบชาแบบสวยๆเอ็มเอ็มค่ะ
สวยมาก create
ได้เลย เลิศสุด
คนต่อมานะคะอ่ะ
มาค่ะ โอ้โห
ฉันให้พวกเธอดูว่าตัว
นี
M อยู่ตรงไหน
่
ฉันว่าที่ปีกนก
ตรงตรงนมเหรอ
ถูกต้องพวกเธอเก่งมากเอาไปเลยจ้านี่ไง
แล้วก็ตรงหน้าอก เอาดาวไปเลย่ค่ะเอาดาวไปเลยค่ะเอาดาว
แน ปิดตานะคะ ขอบคุณนะค
อุ้ยเขามีหน้ากา
สวย
ะ
กด้วย
เลิศค่ะ
คนต่อมาเมจิว
อืม มาค่ะ
นี่จ้
ถือร่ม
าย ตัว M อยู่ตรงไหนเมจิ
า ถูกตูถูกตรงเลยจ้าดูตรงลมด้วยจ้า
อ่ะ ดูแว่นเขาด้วยนะคะสองเอ็ม
ใช
เลย่ค่ะ
เออเอาไปห้าดาวเลยค่ะ
นี่ นี่ นี่นี
สวยเออเออ่
สวยมาก
นี่ อ่ะ ร่มบังค่ะคุณน้อง
เออ
ร่มบัง <laughs> อ้าว ทำไมเป็นแฝดอีกแล้ว ไม่ใส่รองเท้าอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยดูเขาเดินอะไรอ่ะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
เขาเป็นโรคชักกระตุกนะมึงดูสิ
อุ้ย
ก็เขาจะโพสท่าตัวเอ็ม
แรงมาก
จริงเขาจะโพสท่าตัวเอ็ม
อุ้ย
<chuckles>
อะไรวะเนี่ยทำไมโพสก็ตลกจังวะเออนี่ได้นะ
จริง อนาราวานา อะไรเนี่ย ชื่อ ไม่มี เอ็ม เลยอ่ะ เธอว่า เอ็ม เขาอยู่ไหน
เฉย
ฉันรู้ฉันเห็นแล้ว
ตรงหน้าอก
ไม่ใช่ตรงปากค่ะปากทรงมาสด้า
อ๋อ
ๆอ๋อฟิลเลอร์ฉ่ำเวอร์
ปากมาสด้าสองซอ
ผู้ชนะก็คือ
และแน่นอนคือฉันอยู่แล้ว
ทีนี้ก็รู้แล้วสินะ ว่าใครจะได้หน้าขาว
มันยังไม่หมดแมตช์นะคะคุณอย่าเพิ่ง
แต่ฉันได้
จ้า
ตัดสิน วิดีโอขอโทษ
คืออะไรอ่ะ
คือเหมือน feel นี้
ขอโทษ
เหมือน feel นี้แกเหมือนเคยเห็นพวกพวกอินฟลูเอนเซอร์ดังๆเขาออกมาขอโทษเรื่องต่างๆตรงหน้าวิดีโอปะ
อ๋อ
เออเป็น feel นั้นอะเออแต่งแบบ
เออเออเออต้องแต่งแบบนั้นเหรอ
แต่งโทรมๆแต่งอะไรอย่างเงี้ยแต่งเหมือนแบบเสียใจอะเสียใจอะเออเสร็จแล้วทุกคนเป็นไงโคตรจะขอโทษอะจริงๆขอโทษนะทุกคนที่พี่เมย์ไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยไม่ว่าจะคลิปไหน
ใช่เหรอ
<laughs> สักวันพี่จะทำไม่ได้
ไหน
อุ้ยคนนี้โทรมมากซอมซ่อสุดๆเอมิลี่
เออจริงแค่คนแต่งโทรม
เอมิลี่นี่หว่าทำไมผมเป็นอย่างนั้นนะ
อีเมจิโอฉันซอมซ่อสุดๆอุ้ยอะไร
ก็รีบออกจากบ้านไง
โอ้
อ่ะอันนี้ sadness เศร้าซึมปะเนี่ย
ลูกเสือม่วง
ใช่เศร้าซึมค่ะคนนี้เศร้าซึม
ก็ซึม
อันนี้เศร้าซึมค่ะหยุด
เห็นไหมเขาเศร้าจริงเนี่ยคนนี้แหละที่ออกมาซ้อมท่าโพสอะเขาซ้อมมาแล้วนะท่าเนี้ย
โอ้เขาชื่อมี่เสนะอุ้ยอยากกินไอติมเลย
ว่าเขาจะโพสท่านี้ เอ้า
อันนี้ลั่นล้าลั่นล้า
เศร้ากี่โมงอะ
ไม่มีเลยอ่ะฉันไม่ให้ดาวละกัน
คนขวาเหมือนแครอทอะเอาจริง
ฉันรู้สึกว่าเหมือนพระสงฆ์ถือบิณฑบาตเกิน
ๆนั่นแหละแครอทฉันเรียกว่าแครอท
อ๋อพระอุ้มหมาชี้อุ้มแมวปะเนี่ย
เศร้ากี่โมงคะ
กลัวมาก
มาค่ะคนถัดไป
เธอต้องบอกด้วยนะว่าพวกเธอขอโทษขอโทษกันเรื่องอะไรโอเคปะ
แบบเฟียสๆหรอ
คนขวาเศร้าแต่คนซ้ายไม่สลดเลยอะ
ไม่สลดจริง
ไม่สลดเลยอะขอโทษยังไง
คนซ้าย คนซ้ายตลกอ่ะ
ก็ไปอยู่ในคุกแล้วกันนะ
<laughs>
มาแล้วค่ะ
อุ๊ยฉันเศร้า
อุ้
ตอนนี้ฉันออก
อันนี้
ย
มาแถลงข่าวฉันเศร้าพอดีว่าฉันอะ
อ๋อ
ขึ้น stage ไปตอนเป็น idol แล้วฉันเต้นผิดฉันขอโทษนะฉันก็ล้ม
โอ้ย ไม่เป็นไรนะคะ
โอ้ยเป็นไร
ขอโท
ให้อภัยเอาไปห้าดาว
ษ
ให้อภัยเลยให้อภัย
ขอโทษนะทุกคนที่ฉันแกล้ด้วยฉันเสียใจที่ฉันแกล้แล้วก็อำลาจากแฟนคลับมา <chuckles> มาแล้วค่ะ โอ้โห
อุ๊ยกระจกอ่ะ
เศร้า
เหมือนข
โอ้โ
มากค่ะ
อทานเลยอ่ะ
หทำไมผม ผมเป็นอย่างนั้นน่ะ ชีฟูที่โดที่เด
ทำอะไรมา
เศร้ามากเลยค่ะ ให้อภัยดิฉันเถอะนะคะ
น่ากลัวมาก
ค่าโพที่เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องซื้อท่าโพนั้นอะแต่เดี๋ยวบอก
แรงมากค่ะ
อ่าแบบเฟียดเฟียดค่ะ
นี่ว่าเมจิอ่ะเล่าสิว่าเธอขอโทษเรื่องอะไรเมจิ
ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอะนะ
เอา
อาจจะผิดสำหรับคนอื่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้ผิดเลยอ่ะ
ขอโทษแบบ fierce fierce
ก็แล้วไงอ่ะ
เขาขอโทษแบบ fierce fierce ที่เขาบอกไง เออ มันได้นะคะ อย่าลืมให้คะแนนเพื่อนค่ะ เอาไม่ทันนะจ๊ะ
ว้า
เฮ้ย
ยกูยังไม่ได้ที่หนึ่งกูยังไม่ได้ที่หนึ่งกูตายกูตายแป๊บอ่า เฮ้ยแกดูดิ Wedding Day ธีมนี้เราต้องทำให้เต็มที่นะเพราะเราต้องเป็นเจ้าสาวของคนคนนั้นน่าทัดหูทัดหูเขินอ่ะ
อุ๊ย แน่นอนใช่ แต่พอไม่เป็นเจ้าสาวก็เป็นอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
ใช่เป็นเพื่อนเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เออ
ใช
อุ้ย Wedding Day ฉันจริงจังมาก
่ ฉันไม่มีชุดเจ้าสาวอ่ะ
เป็นพนักงานทำอาหารได้ไหมวะ
แล้วกันดู
คนน่าจะแต่งเป็นเจ้าสาวเยอะ
ธีมของฉันก็คือเมียเก่าของเจ้าบ่าว
โอ้ย
ว้ายแรงมาก
ฉันจะแต่งให้เลิศเพื่อไปทวงสามีฉันคืน
แรงมากแม่
อุ้ยฉันจะรอดูแล้วแม่จิล่ะได้ธีมหรือยัง
จบ
ยังเลยจ้ะคิดก่อนนะเมียน้อยละกัน
ไม่ได้ เซนเซอร์ค่ะ ตืดตืดน่ากลัวมากเมื่อกี้
อีเมจิอีเวน
<laughs>
บ้าเอ้ย
เอาเมียเก่าก็มีแล้วก็เป็นเมียน้อยละกันจ้ะ
One hour later.
อุ๊ยใส่สร้อยไม่ทัน
เหมือนกัน
ให้เธอแพ้หน้าฉันเต็มมาก
แต่น่าจะทันมั้ง
อันนี้คืออะไรงานแฟนซี
เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็น
อันนี้อะไรอ่ะเป็น
เหรอ
เป็นเพื่อนเจ้าสาวที่
เจ้าสาวเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
เป็นธีมนางฟ้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ่าแฟรี่
แต่ไม่ใส่รองเท้าคืออะไรก่อนอันดับหนึ่งไม่ให้ดาวค่ะ
เจอฉันนะคะ
ว้า
ฉัน
ย
ว้า
เป็นนางร้ายค่ะ
ว
ฉันจะมาทวงแฟนฉันคืน
เป็นเมียเก่าใช่ไหม
เธอโพสเธอโพสเออโพสค่ะพอแล้วหยุดหยุดแล้วโพสพอแล้วหยุดเออสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกต
นี่ inner inner ค่ะ inner ให้คะแนนด้วยค่ะ อย่านะคะ
สตรอเบอรี่มรกตเออตัดต่อใส่เพลงด้วยกูร้องทุเรศมาก
นี่
มาละค่ะ
เมโอ๊ะ
อุ๊ยเจ้าสาวน่ารัก
สวยอ่ะอุ้ยน่า
เห็นไหมคะ
หวานหวานว่ะ
รักอ่ะเธอเหมือนเจ้าสาวมากฉันให้ห้าคะแนนค่ะ
เห็นไหมล่ะคะ เห็นไหม
เธอน่ารักมาก
หวานหวานเวอร์
เมคอัพก็สวยแล้วแบบเธอแบบแต่งงานแบบในสวนน่ะ แบบน่ารักมาก
เห็นไหมล่ะเธอ
หวานละมุนตุ่นมากค่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะเขินนะเมื่อไหร่จะมีเจ้าบ่าว
ฉันชอบ
เมียน้อยเจ้าบ่าวมาแล้วจ้าโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเหมือนมากเลย
โห
มันเหมือนในหนังเรื่องหนึ่งเลยอ่ะจำไม่
แสบแรง
จริง
ได้อ่ะ
โบคือกันซีนเจ้าสาวมากเธอ เอาดิ
โบก็คือของขวัญแบบผูกตัวเองแล้วก็มามอบให้อะไรอย่างงี้
จี
นี่นาเดีย
อุ้ยสวย
น่ารักจังเลย
อุ้ยเจ้า
มาก
อ่ะ
สาวสวย
น้องฉันเองในวงนี่ฉันให้
ให้ห้าดาวเลย
ฉันให้ค่ะ
น้องสวยมากดูสิแล้วดูน้อง
น่ารักมาก
น้องใส่สร้อยใส่อะไรอลังมากนะแล้วก็มีต้มหูตรงนี้ด้วยแถมมีที่คาดผมมีโบมีอะไรโอ้ยสวย
อุ้ยเจ้าสาวสุดๆค่ะ ฉันก็คือ
ผู้ชนะได้แก่
รู้อะไรป่ะกูลืมปิดไมค์ไปตลอด
ไม่ทันแล้วค่ะโกธิก
จ้า เมจิมันคือแนวอะไรนะ
มันคือแนวแบบแต่งออกเข้มๆตาเข้มๆแบบ makeup ปังๆอะไรอย่างเงี้ยฟาดฟาด
แต่กว่าเคยแต่งนี่ใช่ไหมมันเป็น feel แบบ
ใช่แบบโกธิกโลลิต้า
เออแนวนั้น
ลูกไม้ลูกไม้อย่าง
เวลานะ
แหละ
เงี้ยเหรอ
ใช่ดำๆใช
โอเค
่
ต้องต้องสีดำใช่ไหม
แบบเครื่องแน่นๆหน่อยอ่ะ
จริงๆไม่ดำก็ได้นะผสมสีอะไรอย่างงี้ก็ได้เธอ
โอเค
แต่ว่าเขาก็จะชอบแนวนั่นแหละขาวดำ
โอเคเจอกันค่ะหนึ่งแมตช์อันนี้แหละตั้งใจละ
ลองค่ะ
<laughs> กูตั้งใจมาหลายอันแล้วกูไม่ได้ที่หนึ่งสักที
One hour later.
หมดเวลา
ว้าฮ่าฮ่ามาแล้ว
<chuckles> อะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลย
อะไรอ่ะไม่ใช่แหละ
อันนี้
ไปไหนเนี่ย
เธอเธอดูชื่อคนซ้าย
คืออะไรอ่ะ
<laughs> อย่าอ่านนะ ว้าย
นี่
เว้ยอันนี้ได
โกธิกน่ารัก้มากใช่ไหมเมจิถูกต้องไหม
ฉันเองจ้า
เวอร์ใช่ไหมถูกต้องที่สุดขาวไปห้าดาวเลย
ฉันเอ ง เป็นตัวแทนของคนไม่เติมวีแต่ adapt ชุดดูสิเธอ
สวยมากนะจริงๆ
เลิศนี่ค่ะ
หน้าผมเลิศเวอร์
โห
มีสไตล์มาก นี่ค่ะเอาเอาเอา
นี่โอ้โหนี่ได้เลย
ไอเม
ลมเกือบบัง
น่าจะชนะแล้วแหละ
โอ้โหสวยมากใช่อันนี้คือใช่เลย
อันนี้คือโกธิกเหรอ
เออ
ถูกต้องอันนี้คือถูกต้องมาก
จริงเหรอหุ้ยดีใจ
ใช่
ใช่
อ่ะโอ้สะบัดตูดไปท
ทรงผมชุดอ่ะเฮ้
ดูดูดู
ี
ย
ดูดูเขาโพสดูเขาโพส อืมคนต่อไปเชิญว้า
เลิศไหมค
ว้า
ยเมจิอโฮล
ะ
แน่นมากอุ้ยเมจิตรงหน้าอกตรงหน้าอกของเมจิเหมือนหน้ายิ้มเลยอะ
ิก เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนไม่ใช่เหมือนฟักทองอะฮาโลวีนอะแต่งฮาโลวีนปะเนี่ย
เออแต่งฮาโลวีนเหรอ
<laughs> แต่งฮาโลวีนปะเนี่ย
เมจิจริงๆนะตรงนี้เหมือนฟักทองเออหน้ายิ้มอะทุกคนดูดิ
จริงเหมือนเลยอะ
เอาปีกออกไม่ทันไม่บ้าเอ้ย
อ้าวนาเดียไปซะแล้ว
และผู้ชนะก็คือ
คือ
Yes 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 อย่าเพิ่งเดินไปไหนนะเราสามคนหนึ่งสองสามอีกแล้วอ่ะคิดดูแล้วกันอัดอัดคลิปทุกคลิปอะทุกๆคลิปต้องหนึ่งสองสามอะคิดว่าไงอะ เมจิรู้สึกยังไงบ้างได้มาเล่นเกมกับฉันในรอบหลายหลายปีที่ผ่านมา
สนุกเวอร์ค่ะเป็นเกมที่เล่นครั้งเดียวก็คือติดตลอดไปจ้า
ไหนๆก็ไหนๆละต่อต่อให้ฉันไม่โดนลงโทษในเกมสุดท้ายอะแต่ฉันก็จะทำให้คนดูเว้ย
ในที่สุดอยากเห็นค่ะ
เดี๋ยวจะแปะไว้ตอนท้ายคลิปนะทุกคนโอเคไหมก่อนไปฝากช่องทางการติดตามหน่อย
ติดตามได้นะคะที่ ไอ จี Fanpage TikTok นะคะ Meijiaholic M E I J I A H O L I C นะคะよろしくお願いします。
ไลค์แชร์คอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะทุกคนและนี่คือรูปที่โดนลงโทษบึก